สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เคสประทับใจอีกหนึ่งเคส เคสนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าแนะนำหลังจากที่เราพัฒนาการขายมาได้สักระยะหนึ่งและความรู้สินค้าเริ่มแม่นขึ้น ความเชี่ยวชาญ ความแม่นยำต่างๆดีขึ้นเนี่ย มีตัวแทนมีทีมงานแนะนำลูกค้าท่านนี้ให้ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นเจ้าของธุรกิจ วันที่เราไปถึงบ้านลูกค้าค่ะ สิ่งที่ลูกค้าพูดกับเราตลอดเวลาก็คือไม่เอาแล้ว มีเยอะแล้ว จ่ายเป็นแสนๆแล้ว ไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้ว ไม่ซื้อแล้ว พูดอยู่แค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะหลายคนที่เป็นตัวแทนใหม่แล้วไปเจออ่ะเป็นตัวแทนนะแล้วไปเจอลูกค้าแบบนี้คือ ไม่เอาไม่เอามีเป็นเจ็ดเล่มแล้ว ส่งเบี้ยเป็นแสนๆแล้ว แล้วก็พยายามเขาเรียกปกป้องตลอดเวลา แต่ว่าเราก็บอกลูกค้าว่าไม่เป็นไรค่ะพี่นะคะ ซื้อไม่ซื้ออันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต วันนี้ไหนๆแล้วก็เจอกันแล้ว หนูก็มาถึงที่แล้ว ถ้างั้นเอางี้หนูไม่ขายพี่ละกัน ขอดูกรมธรรม์หน่อยได้ไหมคะ แล้วก็ขอสรุปถือว่าเป็นสรุปแล้วก็อัปเดตกรมธรรม์ให้พี่ละกัน ถือเป็นบริการเสริมพิเศษ บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ลูกค้าก็เลยอ่ะโอเค ไหนๆก็มาและเราก็มีท่าทีแสดงความตั้งใจ ในระหว่างนั้นนะคะที่เราเอากรมธรรม์ลูกค้ามา วันนั้นเราไปกันเป็นทีมนะ เราไปกันสามคนนะคะ มีพี่ขวัญนะคะ มีแฟนพี่ขวัญก็คือพี่อาร์ม แล้วก็มีทีมงานหนึ่งท่านไปด้วย จังหวะที่ลูกค้าเอากรมธรรม์มาให้นะคะ แฟนพี่ขวัญก็นั่งสรุปกรมธรรม์ไป ในขณะที่พี่ขวัญก็เปิดใจลูกค้าค่ะ เปิดใจชวนคุย สิ่งสำคัญที่สุดเวลาไปเจอลูกค้าครั้งแรกอะค่ะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเอ็นดูเราก่อน ให้ลูกค้าสนิทกับเราก่อน ให้ลูกค้ารู้สึกคุ้นเคยเหมือนเราเป็นเพื่อน เหมือนเราเป็นน้องนะคะ ก็คุยกับเขาเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็เลยถามเรื่องธุรกิจที่เขาทำว่า อุ้ยพี่ธุรกิจพี่ใหญ่โตเลย กว่าพี่จะมาถึงวันนี้เริ่มต้นได้ยังไง แล้วธุรกิจนี้ใครเป็นคนก่อตั้งคะ แล้วแบบเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรบ้าง ถามเรื่องลูกเขา ถามเรื่องสามีเขา ถามเรื่องครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายอ่ะเราไปเจอจุดนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าสามีเขาเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง แล้วก็เจอค่ารักษาเนี่ย สามสี่ ล้านอะในเมื่อ ยี่สิบ หรือ สิบ ปีที่แล้วอะมันไม่มันก็ไม่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราเจอจุด pain point แสดงว่าตัวเขาเองอะค่ะ เขามีประสบการณ์ตรงในเรื่องของการค่ารักษาพยาบาลที่เป็นโรคมะเร็ง แล้วก็คุยไปเรื่อยๆค่ะ จังหวะที่เราก็เปิดใจชมเขา ชมร้านเขา อะไรพวกนี้จนสุดท้ายเราเริ่มรับรู้ได้ว่าลูกค้าเริ่มเปิดใจ เริ่มสบายๆ ดูจากท่านั่ง ดูจากสายตา ดูจากน้ำเสียง พวกนี้เราก็สังเกตได้หมด ในขณะที่พี่อาร์มก็เริ่มสรุปกรมธรรม์และสรุปจบค่ะ ก็ทำเป็นตารางให้ลูกค้าดู ก็เลยบอกว่าพี่คะยังไงเดี๋ยวหนูขอสรุปกรมธรรม์ให้พี่ฟัง แล้วก็อัปเดตให้พี่ฟังนะคะ ว่าตอนนี้สิ่งที่พี่มีอยู่เป็นอะไรยังไงบ้าง มันตัวไหนดี ตัวไหนที่ควรจะต้องอัปเดต ก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า หนึ่ง ประกันสุขภาพที่เขามีอยู่นะคะเขาถือแยกหลายบริษัทมากแยกแบบหลายเล่มอะเล่มนี้มีค่าห้องห้าร้อยบาทเล่มนี้มีค่าห้องเจ็ดร้อยบาทเล่มนี้มี หนึ่งพันสองร้อย รวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาท ก็เลยถามลูกค้าว่าปกติถ้าพี่ไม่สบายพี่ไปโรงพยาบาลอะไรคะก็เขาไปสมิติเวชศรีนครินทร์ กับค่าห้อง สองพันสี่ร้อย เนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันอาจจะพอไงแต่ตอนนี้มันไม่พอแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยบอกลูกค้าว่าตอนนี้พี่คิดว่า สองพันสี่ร้อย เนี่ยค่าห้องถ้าต้องไปสมิติเวชพอไหมลูกค้าก็รู้เลยว่าเออมันไม่พอ แสดงว่าจุดที่หนึ่งนะคะแล้วก็บอกลูกค้าว่าการมีประกันสุขภาพหลายๆเล่มแล้วแยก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 บริษัทเนี่ยเวลาเคลมจะใช้เวลานานมากเพราะโรงพยาบาลต้องเคลมทีละบริษัทเคลมบริษัทที่หนึ่งอ่าจบมีส่วนต่างกลับมาประมาณสักใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเคลมบริษัทที่สองสุดท้ายกว่าจะเคลมเสร็จอาจจะปาไปครึ่งวัน ก็เล่าให้ลูกค้าฟัง จุดที่สองค่ะนอกจากค่าห้องที่น้อยเกินไปแล้วก็กระจายแต่ละที่ทำให้เคลมนานจุดที่สองคือความคุ้มครองที่ลูกค้าซื้อลูกค้าซื้อไว้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วและเป็นสัญญาแบบสั้น สัญญาลูกค้าจะจบตอนลูกค้าอายุห้าสิบห้าบ้างล่ะอายุหกสิบบ้างล่ะเราก็ชี้ให้เห็นว่าลูกค้าคะวันนี้กรมธรรม์แต่ละเล่มประกันสุขภาพลูกค้าจะจบตอนลูกค้าอายุประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ หมดเลย คำถามคือแล้วจากหกสิบถึงอายุแปดสิบ เก้าสิบอ่ะตอนนั้นลูกค้าเคลมกับที่ไหนคะเพราะว่าสัญญาสุขภาพจบแล้วและถ้ารอที่จะไปซื้อตอนอายุหกสิบอ่ะคุณลูกค้าคิดว่าสุขภาพตอนนั้นสมบูรณ์แข็งแรงดีไหมคะมั่นใจใช่ไหมว่าจะไม่มีเบาหวานความดันไขมันอะไรมาเป็นเพื่อนสนิทก็คุยกันไปก็เมาส์มอยเริ่มเริ่มเริ่มสนิทสนมกันแล้วก็เลยชี้ให้เขาเห็นเขาก็เริ่มเห็นเพราะว่าเขาก็ไม่เคยดูกรมธรรม์ต้องบอกพวกเราว่าลูกค้าที่มีกรมธรรม์หลายๆเล่มเนี่ยนะคะ โอกาสที่เขาจะได้ดูกรมธรรม์จริงๆอ่ะคือวันที่เขาต้องแอดมิด เพราะฉะนั้นน้อยคนที่จะเอากรมธรรม์มานั่งรีวิวมานั่งสรุปน้อยคนมากเลยวันนั้นพอเราสรุปให้เขาเห็นเขาก็เริ่มเห็นข้อมูล ต่อมาค่ะในเรื่องของตัวทุนประกันชีวิตเราก็บอกว่าเขามีลูกใช่ไหมคะทุนประกันชีวิตที่มีก็น้อยเกินไปยังไม่ถึงล้านเลย อะไรพวกนี้ค่ะก็เจอแต่ละจุดแต่ละจุดก็สรุปให้ลูกค้าฟัง แต่สุดท้ายจุดที่เราสามารถบิดได้เราก็บอกว่าวันนี้ค่ะลูกค้าจะดีกว่าไหมถ้าลูกค้าจ่ายประกันสุขภาพเนี่ยแบบเขาเรียกว่ากระจายเล่มเรารวบเลยค่ะรวบทั้งหมดที่มีให้มาอยู่ในเล่มเดียวที่บัตรใบเดียวจบทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกนอนก็เบิกได้ไม่นอนก็เบิกได้โดยที่ลูกค้าอาจจะไม่ได้ใช้เงินเพิ่มเยอะนะคะพอเราสรุปให้เห็นจะเห็นเลยค่ะว่ากรมธรรม์เล่มนี้ประกันสุขภาพของเขาเนี่ยเขาจ่ายเบี้ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่าเล่มนี้ประมาณสักหมื่นกว่าบาท พอรวบเฉพาะเบี้ยประกันสุขภาพของแต่ละเล่มมารวมกันน่ะได้เบี้ยรวมๆนะคะ ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นลูกค้าก็เห็นแล้วว่าอ๋อแสดงว่าลูกค้าไม่ได้ใช้เงินเพิ่มนะคะ ลูกค้าใช้เงินก้อนเดิม แต่เปลี่ยนมาเป็นความคุ้มครองจากเดิมค่าห้องที่เป็นแผนธรรมดาจำกัดวงเงิน เปลี่ยนมาเป็นแผนเหมาจ่าย พอลูกค้าเห็นปุ๊บ ลูกค้าก็เกิดความรู้สึกว่าอ้าวแสดงว่าพี่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มใช่ไหมแต่ได้ความคุ้มครองที่ดีกว่าเดิม และที่สำคัญคุ้มครองยาวไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า เก้าสิบ เลย ลูกค้าก็ buy idea ก็เริ่มสนใจ หลังจากนั้นเมื่อลูกค้าเปิดใจแล้ว เราก็ upsell การขายเพิ่มโดยการบอกว่าถ้าด้วย ห้าหมื่น ที่ลูกค้าใช้เงินก้อนเดิม ลูกค้าจะได้ความคุ้มครองแบบนี้นะคะ แต่จริงๆ ถ้าลูกค้าเพิ่มงบอีกสักนิดนึง ลูกค้าจะได้ความคุ้มครองที่ดีกว่าเดิม จากเหมาจ่าย สาม ล้าน ลูกค้าเพิ่มเงินแค่นี้ค่ะ จะเพิ่มเป็นเหมาจ่าย หก ล้าน แล้วก็ได้ค่าห้องเพิ่มขึ้นเท่านี้ เท่านี้ แล้วตัวโรคร้ายของลูกค้าเนี่ยยังมีน้อยเกินไป น่าจะเพิ่มนะคะ ตัวชดเชยรายวันน่าจะเป็นแบบนี้ ตัวผู้ป่วยนอกลูกค้ายังไม่มีเลย น่าจะเพิ่มไว้ เพราะด้วยอายุพออายุ สี่สิบเจ็ด ละ อายุเพิ่มขึ้น ความดันเบาหวานไขมันหัวใจเริ่มมา แล้วอาจจะต้องรับยาแบบ โอ พี ดี วันนั้นก็นั่งคุยกันไปคุยกันมาสุดท้าย ลูกค้าก็ตกลง แล้วก็ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมโครงการประกันสุขภาพ วี ไอ พี บัตรใบเดียวจบครบไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น ด้วยเบี้ยประกันนะคะ ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท แล้วเมื่อกรมธรรม์ของเราคุ้มครองอาประมาณสัก หกสิบ วัน พี่ขวัญก็ทำเรื่องยกเลิกประกันสุขภาพที่ลูกค้าถืออยู่ เพราะต้องบอกพวกเราว่าประกันสุขภาพเป็นสัญญาปีต่อปีเหมือนประกันรถยนต์เลย ลูกค้าปีนี้ลูกค้าซื้อกับที่นี้อ่าบริษัทนี้ พอปีถัดไปอยากจะปรับเปลี่ยนถอดเข้าถอดออกได้หมดเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่เงินเก็บ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปดูความคุ้มครองลูกค้าแล้วเห็นว่าโอ้เบี้ยประกันที่ลูกค้าจ่ายถ้าโยกมาซื้อกับเราแล้วความคุ้มครองดีขึ้น ถือว่าไม่ได้เป็นการผิดจรรยาบรรณแต่อย่างใด เพราะทำให้ลูกค้าได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้น จากเคสนี้พวกเราได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์งานขายของพี่ขวัญบ้างคะ เราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า เวลาเราเจอลูกค้าบอกว่ามีกรมธรรม์เยอะแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่านี่เป็นจุดดีมากๆ ที่เรามีโอกาสขายเพิ่มได้ แต่เราต้องมีความรู้เรื่องการสรุปกรมธรรม์เราต้องรู้ว่าเวลาเราไปดูกรมธรรม์ให้ลูกค้าค่ะ จุดไหนบ้างที่จะเป็นจุดช่องว่าง เพื่อที่เราจะได้ทำการขายเพิ่ม แล้วให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ